ทำเอาหลายคนตกใจกันยกใหญ่ค่ะ เมื่อก่อนหน้านี้ครูเต้ย อภิวัฒน์ออกมาแจ้งข่าวว่าถูกตำรวจบุกล้อมบ้านยึดรถหรูราคา แปด ล้านบาท โดยเจ้าตัวนั้นก็เพิ่งจะทราบว่ารถมีปัญหาติดไฟแนนซ์ไม่จ่ายค่างวด ล่าสุดครูเต้ยได้ออกมาเปิดใจและอัปเดตถึงเรื่องนี้นะคะว่าได้รถแล้วก็ได้เงินคืนแล้ว ยอมรับว่าพลาดเองด้วยที่ไม่ได้เช็คให้ดีก่อนซื้อ และถือว่าให้เหตุการณ์ครั้งนี้เป็นบทเรียนราคาแพงของตนเองเลย
คือผมพลาดที่ผมไม่ได้ขอดูเล่มทะเบียน คือเราไปดูสภาพรถดู ตัวถังดูอะไรแล้วก็ขอดูเอกสารแค่แบบไม่ได้ลึกขนาดนั้นที่แบบเอ้ยต้องเอาเล่มมาอะไรขนาดนี้ครับเราก็ไว้ใจในความที่แบบมันรถระดับนี้นะพี่ไม่คิดว่ามันจะมีอะไรแบบปัญหาครับได้รถคืนแล้วก็ได้เงินคืนแล้วครับทางทางเต็นท์ก็รับผิดชอบทุกอย่างเรียบร้อยแล้วครับตกใจครับเพราะว่า เราก็ไปซื้อแบบเราก็คิดว่าเราซื้อถูกแบบทุกอย่างนะครับก็ก็ไม่คิดว่าจะมี แบบตำรวจมีอะไรมาบ้านอย่างนี้ครับแล้วก็ที่บ้านก็ตกใจนึกว่าเราไปทำอะไรผิดกฎหมาย
ด้านครอบครัวของครูเต้ยก็เป็นอีกครอบครัวที่โดนโจมตีจากเกรียนคีย์บอร์ดอยู่บ่อยๆค่ะ ล่าสุดนะคะก็มีคนมาคอมเมนต์บูลลี่ลูกสาวว่าหน้าตาไม่เหมือนพ่อแม่เลย ซึ่งเจ้าตัวเผยว่าโกรธนะที่มีคนมาว่าลูก ยืนยันไม่คิดฟ้อง เพราะมีคนรักก็ต้องมีคนเกลียดค่ะ
โอ้ไม่ไม่แล้วครับครับเพราะว่าที่ผ่านมาเราก็โดนด่าโดนอะไรบ้างอย่างนี้เยอะมันก็ธรรมดาของโซเชียลครับขนาดคนไม่ดังยังโดนด่านะครับถ้าถ้าคนที่แบบเรายิ่งเป็นคนสาธารณะมันก็ต้องมีคอมเมนต์ที่ดีด้วยไม่ดีด้วยอย่างเงี้ยการมีคนรักก็ต้องมีคนเกลียดครับตอนแรกก็โกรธนะครับที่เขาว่าลูกครับแต่ว่าพอมาคิดดูมันก็ มันก็ขำๆดีครับถ้าว่าเราเราก็เฉยๆครับเพราะว่าโดนด่ามาเยอะแล้วครับแต่ว่า เด็กนะครับพี่เด็กเขาก็แบบซึ่งเป็นเด็กนะครับหน้าเขาก็เปลี่ยนไปเรื่อย
ทุกคนมากเลยนะครับที่ติดตามพวกเราผ่านรายการ Entertainment Day นะฮะ แต่ว่าพวกเราก็มีอีกหลากหลายช่องทางครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งทาง YouTube แล้วก็ทาง Facebook ด้วย ซึ่งก็สามารถไป search กันได้ที่ True Insight นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe กดกระดิ่งกันให้ด้วยนะครับ แล้วก็มีอีกหลากหลายช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยครับ